สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Alien Workshop Mystery ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ห้วงลึกของเรื่องราวเหนือธรรมชาติ ปริศนาที่ยังหาคำตอบไม่ได้ และความลับที่ซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ผมนักวิทยาศาสตร์ ผู้หลงใหลในความจริงที่อยู่เบื้องหลังม่านแห่งความลี้ลับ วันนี้เราจะเริ่มต้นการเดินทางอันน่าตื่นเต้นที่สุดครั้งหนึ่ง นั่น คือการเปิดเผยความจริงเบื้องหลังอาณาจักรโบราณที่ชื่อว่ามาพุงกูเบ หลายคนอาจรู้จักมาพุงกูเบ ในฐานะอาณาจักรทองคำอันรุ่งเรืองในแอฟริกาใต้ แหล่งอารยธรรมที่เก่าแก่กว่าเกือบพันปี เป็นที่ตั้งของกษัตรีผู้ยิ่งใหญ่และช่างฝีมือผู้ปราดเปรื่อง แต่ถ้าผมบอกว่ามาพุงกูเบไม่ได้มีแค่ทองคำและประวัติศาสตร์ที่มนุษย์สร้างขึ้นล่ะครับ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในพื้นที่รอบมาพุงกูบเว ปรากฏการณ์ที่นักโบราณคดีและนักวิทยาศาสตร์ต่างมองข้าม หรือไม่ก็พยายามหาเหตุผลทางธรรมชาติมาอธิบาย แต่สำหรับผมมันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางเพื่อตามหาคำตอบที่แท้จริง คำตอบที่อาจเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับต้นกำเนิดของอารยธรรม และตำแหน่งของมนุษย์ในจักรวาลไปตลอดกาล มาพุงกูบเวไม่มีแค่ซากปรักหักพัง แต่เป็นพยานเงียบที่รอการเปิดเผยความลับอันยิ่งใหญ่ ความลับที่อาจสั่นสะเทือนโลกทั้งใบของเรา ในตอนแรกผมยอมรับว่าผมเองก็เป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่ยึดมั่นในหลักฐานและเหตุผล ผมมองว่าเรื่องราวเหนือธรรมชาติเป็นเพียงนิทานปรำปราหรือความเข้าใจผิดของคนในอดีต บันทึกโบราณที่ผมพบนั้น แม้จะน่าสนใจ แต่ผมก็พยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายทุกสิ่ง คำบอกเล่าเกี่ยวกับนกทองคำที่สามารถนำทางดวงดาว หรือเปลี่ยนผืนฟ้านั้น ดูเลวไหลสิ้นดี ผมพยายามมองข้ามความเชื่อมโยง ที่บันทึกนั้นพยายามจะบอกระหว่างมาพุงกูบเว กับปรากฏการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นวงกลมประหลาดในทุ่งนา แสงไฟลึกลับบนท้องฟ้า หรือแม้แต่การหายตัวไปอย่างลึกลับของผู้คนบางกลุ่ม ผมเชื่อว่ามันเป็นเพียงเรื่องบังเอิญ หรือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ยังไม่ถูกอธิบายอย่างสมบูรณ์ ผมใช้เวลาหลายเดือนในการตรวจสอบข้อมูลทางโบราณคดีของมาพุงกูบเวอย่างละเอียด ทุกชิ้นส่วนของทองคำ ทุกโครงสร้างของอาคารทุกหลุมฝังศพ ผมพยายามหาคำตอบในสิ่งที่จับต้องได้ ในสิ่งที่วิทยาศาสตร์สามารถพิสูจน์ได้ แต่ยิ่งผมศึกษามากเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งพบกับความผิดปกติบางอย่าง ความผิดปกติที่เล็กน้อยจนแทบมองไม่เห็น แต่เมื่อนำมารวมกันมัน อารยธรรมมนุษย์ในยุคนั้นเลยราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่ของโลกแฝงตัวอยู่ในรากฐานของอาณาจักรแห่งนี้ เสียงกระซิบของคนโบราณที่กล่าวถึงผู้มาเยือนจากฟากฟ้า เริ่มก้องกังวานในใจผมมากขึ้นเรื่อยๆ ผมพยายามปัดเป่ามันออกไป แต่ความสงสัยก็เริ่มกัดกินจิตใจของผมอย่างช้าๆ ผมเริ่มตระหนักว่าบางทีการยึดมั่นในกรอบความคิดเดิมๆ อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสที่จะเข้าใจความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าก็เป็นได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเริ่มเปิดใจให้กับความเป็นไปได้ที่น่าเหลือเชื่อที่สุด ความสงสัยที่กัดกินใจผมนำพาผมไปสู่การค้นหาที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และนั่นคือจุดที่ผมได้พบกับศาสตราจารย์เอเลนอร์ วูดส์ นักโบราณคดีผู้เร้นกายที่มีชื่อเสียงในวงการวิชาการ จากการนำเสนอแนวคิดที่แตกต่างออกไปจากกระแสหลัก เธอถูกมองว่าเป็นคนเพี้ยน เป็นนักทฤษฎีสมคบคิด แต่ผมกลับรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างในงานวิจัยของเธอ ศาสตราจารย์วูดส์มีสตูดิโอที่เต็มไปด้วยหนังสือเก่าแก่ แผนที่ที่เต็มไปด้วยเครื่องหมายประหลาด และวัตถุโบราณที่ดูเหมือนจะมาจากต่างยุคต่างสมัย เธอต้อนรับผมด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ราวกับว่าเธอรอคอยใครสักคนที่จะมาแบ่งปันความสงสัยนี้มานานแล้ว เธอไม่ได้พูดถึงมนุษย์ต่างดาวโดยตรงในตอนแรก แต่เธอชี้ให้ผมเห็นถึงรูปแบบที่ซ่อนอยู่ในอารยธรรมโบราณทั่วโลก รูปแบบที่ดูเหมือนจะเชื่อมโยงกันอย่างน่าประหลาดใจ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของพีระมิดในอียิปต์และอเมริกากลาง ตำแหน่งของหินสโตนเฮนจ์หรือแม้แต่การจัดเรียงของเมืองโบราณบางแห่ง รูปแบบเหล่านี้ดูเหมือนจะสอดคล้องกับตำแหน่งของดวงดาวบางดวงในอดีตกาล และที่น่าตกใจที่สุด คือเธอชี้ให้ผมเห็นถึงสัญลักษณ์ที่ปรากฏซ้ำๆในห่างลายรหัสบางอย่าง รหัสที่บ่งบอกถึงความรู้ทางดาราศาสตร์ที่ก้าวหน้า เกินกว่าที่มนุษย์ในยุคนั้นจะเข้าใจได้ ศาสตราจารย์วูดส์อธิบายว่านกทองคำของมาพุงกูเบไม่ใช่แค่งานศิลปะ แต่เป็นเครื่องมือที่ถูกสร้างขึ้นตามหลักการของสัญลักษณ์เหล่านั้น มันคือกุญแจที่ปลดล็อกความเข้าใจในปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นรอบโลก เธอบอกว่าความจริงไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่เราคิดแต่มันถูกซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรียบง่ายที่สุด คำพูดของเธอจุดประกายความคิดในใจผม ผมเริ่มมองเห็นความเชื่อมโยงที่ผมเคยมองข้าม มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป แต่เป็นแผนที่ที่ถูกทิ้งไว้ให้เราค้นพบ หลังจากที่ได้พูดคุยกับศาสตราจารย์วูดส์ ความสงสัยของผมก็เปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่นที่จะค้นหาคำตอบ ผมตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังมาพุงกูเบอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่ในฐานะนักโบราณคดีที่มองหาแค่หลักฐานทางประวัติศาสตร์ แต่ในฐานะนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังตามหาร่องรอยของความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่าผมต้องเผชิญหน้ากับความไม่เห็นด้วย จากเพื่อนร่วมงานที่มองว่าผมกำลังหลงทางสู่เรื่องไร้สาระ ผมต้องทิ้งความมั่นคงในอาชีพการงานไว้เบื้องหลัง เพื่อตามหาบางสิ่งที่อาจไม่มีอยู่จริง แต่เสียงกระซิบของศาสตราจารย์วูดส์ยังคงก้องอยู่ในหู ความจริงมักจะซ่อนอยู่ในสิ่งที่ถูกมองข้าม เมื่อผมก้าวเท้าเข้าสู่ดินแดนมาพุงกูเบ อีกครั้ง บรรยายอากาศก็แตกต่างออกไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ผมไม่ได้มองเห็นแค่ซากปรักหักพัง แต่ผมมองเห็นถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ซ่านออกมาจากผืนดิน จากก้อนหินทุกก้อน ผมเริ่มสังเกตเห็นถึงความผิดปกติเล็กๆ น้อยๆ ที่ผมเคยมองข้ามไป ไม่ว่าจะเป็นรอยแตกประหลาดบนก้อนหินที่ดูเหมือนจะถูกตัดด้วยความร้อนสูง หรือการจัดเรียงของหินบางก้อนที่ดูเหมือนจะไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ผมเริ่มเดินสำรวจพื้นที่รอบๆ มาพุงกูเบ อย่างละเอียดโดยใช้แผนที่และข้อมูลที่ศาสตราจารย์วูดมอบให้ผม พบกับถ้ำโบราณที่ถูกปิดตายมานานหลายศตวรรษ และภายในถ้ำเมียนิคู่ ผลเป็นโบราณอยู่ในชีวิตของถ้ำและมีคนใหม่ ที่ว่าเป็นจำนวนมาก ถ้าทำซอเหล่านี้จะปิดตายไม่มา นับบันทึกโบราณและที่น่าตกใจที่สุดคือมีภาพของนกทองคำปรากฏอยู่ด้วย นี่ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป นี่คือคำเชิญสู่การเปิดเผยความจริง การค้นพบภาพวาดในถ้ำโบราณนั้น เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่แท้จริง ผมรู้ว่าผมไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้เพียงลำพัง โชคดีที่ผมได้พบกับมาลิก ไกด์ท้องถิ่นผู้สูงอายุที่มีความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับตำนานและเรื่องเล่าของชนเผ่าในพื้นที่ มาลิกไม่ได้มองว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงนิทาน แต่เขาเชื่อว่ามันคือความจริงที่ถูกส่งต่อ มันมาจากบรรพบุรุษ และอีกคนหนึ่งคือลีน่า นักวิจัยสาวรุ่นใหม่ ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีและข้อมูล เธอสามารถถอดรหัสและเชื่อมโยงข้อมูลที่ซับซ้อนเข้าด้วยกันได้ เราสามคนกลายเป็นทีมที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่เป้าหมายของเราคือการไขปริศนาเดียวกัน เราใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการสำรวจพื้นที่รอบมาพงกูเวอร์อย่างละเอียดพร้อมกับวิเคราะห์ข้อมูล อุ่นจากทั่วทุกมุมโลก ลีน่าใช้ซอฟต์แวร์ขั้นสูงในการสร้างแผนที่โลกแบบโฮโลแกรม ที่แสดงถึงจุดที่เกิดปรากฏการณ์ประหลาด และสถานที่ที่มีโครงสร้างโบราณที่คล้ายคลึงกัน และสิ่งที่ปรากฏขึ้นบนแผนที่นั้นทำให้เราทุกคนต้องตกตะลึง เส้นแสงสีทองเชื่อมโยงมาพุงกูบเวอร์เข้ากับสถานที่ลึกลับอื่นๆทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นเส้นนาสคาในเปรู สโตนเฮนจ์ในภูมิศาสตร์แต่เป็นรูปแบบที่ซับซ้อนที่ดูเหมือนจะถูกจัดวางอย่างจงใจ และที่น่าขนลุกที่สุด คือลีน่าตรวจพบพลังงานบางอย่างที่แผ่ซ่านออกมาจากจุดเชื่อมโยงเหล่านี้ พลังงานที่ไม่ได้มาจากแหล่งกำเนิดตามธรรมชาติ ยิ่งเราค้นคว้ามากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งพบกับความต้านทานบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่ถูกบิดเบือน เอกสารที่หายไปอย่างลึกลับ หรือแม้แต่การถูกคุกคามจากบุคคลปริศนา แต่สิ่งเหล่านี้กลับยิ่งทำให้เรามั่นใจว่า เรากำลังเข้าใกล้ความจริงบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ ความจริงที่ใครบางคนไม่อยากให้ถูกเปิดเผย การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การค้นหา แต่เป็นการต่อสู้เพื่อเปิดเผยแสงสว่างในเงามืดที่ปกคลุมโลกมานาน เส้นทางแห่งการค้นหาความจริงนำพาเราไปสู่จุดที่ลึกที่สุดของมาพุงกูเบมาลิกผู้เชี่ยวชาญเส้นทาง ได้นำทางเราไปยังอุโมงค์ลับที่ถูกซ่อนอยู่ภายใต้ซากปรักหักพังของเมืองโบราณ อุโมงค์นั้นมืดมิดและแคบจนน่าอึดอัด มีเพียงแสงจากไฟฉายของเราเท่านั้นที่ส่องนำทางไปข้างหน้า อากาศภายในอุโมงค์นั้นเย็นเยือกและชื้นแฉะ ผนังถ้ำเต็มไปด้วย รากไม้และหินงอกหินย่อยที่ดูเหมือนจะยื่นมือออกมาคว้าจับเราในความมืด ยิ่งเราเดินลึกเข้าไปเท่าไหร่ ความรู้สึกถึงพลังงานที่แปลกประหลาดก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ใช่พลังงานที่คุ้นเคย เป็นความรู้สึกที่ทำให้ขนลุกซู่ไปทั้งตัว ลีน่าตรวจสอบค่าพลังงานด้วยอุปกรณ์ของเธอ และพบว่าค่าพลังงานนั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างน่าตกใจ อินมาถึงจุดสิ้นสุดของอุโมงค์ สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าทำให้เราทุกคนต้องหยุดนิ่ง มันไม่ใช่ห้องโถงหรือสุสานโบราณอย่างที่เราคาดไว้ แต่เป็นวัตถุขนาดใหญ่ที่ฝังตัวอยู่ในผนังถ้ำ วัตถุนั้นมีพื้นผิวเรียบเนียนคล้ายโลหะ แต่กลับไม่มีร่องรอยของการเชื่อมต่อ หรือรอยต่อใด ๆ เลย มันเปล่งแสงสีน้ำเงินอ่อนๆออกมา เป็นจังหวะราวกับมีชีวิต และที่น่าขนลุกที่สุดคือบนพื้นผิวของวัตถุเราเคยเห็นในภาพวาดโบราณ และบนแผนที่ของศาสตราจารย์วูด สัญลักษณ์เหล่านั้นดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้เล็กน้อย ราวกับว่ามันกำลังสื่อสารกับเรา มันไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์อย่างแน่นอน ผมสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่และความลึกลับที่แผ่ซ่านออกมาจากวัตถุชิ้นนี้ มันคือหัวใจของปริศนามาพุงกูเบ มันคือหลักฐานที่เราตามหามาตลอด นี่เชื่อมโยงอารยธรรมโบราณแห่งนี้เข้ากับผู้มาเยือนจากดวงดาว ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ใต้ผืนดินมานานนับพันปี บัดนี้กำลังจะถูกเปิดเผย เมื่อเราเผชิญหน้ากับวัตถุลึกลับนั้น ความรู้สึกแรกคือความตื่นเต้นอย่างที่สุด แต่แล้วความรู้สึกนั้นก็ถูกแทนที่ด้วยความหวาดกลัวอย่างกระทันหัน ลีน่าพยายามวิเคราะห์พลังงานที่แผ่ออกมาจากวัตถุ แต่เครื่องมือของเธอก็เริ่มรวนและส่งเสียงเตือนอย่างบ้าคลั่ง ผมเองก็รู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลที่มองไม่เห็น มันไม่ใช่แค่พลังงาน แต่เป็นสติ ปัญญาบางอย่างที่กำลังสอดส่องเราอยู่ มาลิตผู้ซึ่งปกติจะสงบเสงี่ยม กลับแสดงท่าทีหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด เขาพึมพำถึงวิญญาณแห่งดวงดาวที่ไม่ควรถูกรบกวน ผมก้าวเข้าไปใกล้วัตถุนั้นอย่างช้าๆ โดยไม่รู้ตัวราวกับมีแรงดึงดูดบางอย่างที่มองไม่เห็น ผมยื่นมือออกไปสัมผัสพื้นผิวที่เรียบเนียนของมัน ทันทีที่ปลายนิ้วของผมแตะลงไปวัตถุนั้นก็เปล่งแสงสีน้ำเงินออกมาอย่างรุนแรง แสงนั้นสว่างจ้าจนแสบตา และตามมาด้วยคลื่นพลังงานที่มองไม่เห็น คลื่นพลังงานนั้นพุ่งเข้าใส่ผมอย่างจัง ร่างของผมกระเด็นไปกระแทกกับผนังถ้ำอย่างแรง ความเจ็บปวดแล่นไปทั่วร่าง แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ ภาพที่แล่นเข้ามาในหัวของผม มันไม่ใช่ภาพที่ชัดเจน แต่เป็นเศษเสี้ยวของความทรงจำ ภาพของดวงอวกาศมันเป็นความรู้สึกที่ท่วมท้นจนแทบจะรับไม่ไหว ผมรู้สึกเหมือนจิตใจกำลังจะฉีกขาดออกเป็นเสี่ยงๆถ้ำทั้งถ้ำสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง หินและฝุ่นร่วงหล่นลงมา เราทุกคนต่างต้องหลบหาที่กำบัง นี่คือบททดสอบที่แท้จริง บททดสอบที่ทำให้เราตระหนักว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ ความกลัวเข้าครอบงำจิตใจผมรู้สึกถึงความเปราะบางของมนุษย์ เมื่อเทียบกับพลังงานอันมหาศาลนี้ แต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่ผมตระหนักว่า ความจริงที่เราตามหานั้น ไม่ใช่แค่เรื่องราวในอดีต แต่มันคือสิ่งมีชีวิตที่ยังคงมีอยู่ และกำลังเฝ้ามองเราอยู่เสมอ หลังจากเหตุการณ์ระเบิด พลังงานทุกอย่างก็กลับสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง แต่คราวนี้ สัญลักษณ์บนพื้นผิวของมัน กลับเปล่งแสงเรืองรองอย่างต่อเนื่อง ราวกับกำลังเต้นระบำ อามเข้าใจบางอย่างที่ลึกซึ้งขึ้น ผมมองไปยังวัตถุลึกลับนั้นอีกครั้ง และคราวนี้ผมมองเห็นช่องว่างเล็กๆ ที่ปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของมัน มันไม่ใช่รอยแตก แต่เป็นรอยแยกที่ดูเหมือนจะถูกออกแบบมาอย่างจงใจ พรมดามันมีขนาดเล็กกว่าที่คิด และมีรายละเอียดที่ซับซ้อนเกินกว่าฝีมือช่างในยุคนั้นจะสร้างได้ มันเปล่งแสงสีทองอ่อนๆออกมาจากภายใน และเมื่อผมถือมันไว้ในมือ ผมก็รู้สึกถึงการเชื่อมต่อบางอย่าง การเชื่อมต่อที่ทำให้ผมเข้าใจถึงความหมายของสัญลักษณ์เหล่านั้น นกทองคำตัวนี้ไม่ใช่แค่เครื่องประดับ แต่มันคือกุญแจที่ปลดล็อกข้อมูลมหาศาล มันคือบันทึกของผู้มาเยือนจากดวงดาว บันทึกที่บอกเล่าเรื่องราว การมาเยือนโลก การปฏิสัมพันธ์กับอารยธรรมโบราณและเจตนาของพวกเขา ผมมองเห็นถึงความจริงที่ถูกซ่อนไว้มานานนับพันปี ความจริงที่ว่ามนุษยชาติไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาล และอารยธรรมของเรานั้น อาจได้รับอิทธิพลจากสิ่งมีชีวิตที่ก้าวหน้ากว่ามาก่อนหน้านี้ นี่คือช่วงเวลาแห่งการเปิดเผยที่แท้จริง มันไม่ใช่แค่การค้นพบวัตถุโบราณ แต่เป็นการค้นพบความหมายของการมีอยู่ของเราในจักรวาล มันคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จากการเดินทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรค และเป็นจุดเริ่มต้นของความเข้าใจใหม่ ที่กำลังจะเปลี่ยนโลกของเรา หลังจากที่เรากลับออกมาจากอุโมงค์ลับ พร้อมกับนกทองคำ ผมรู้ว่าภารกิจที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น การเปิดเผยความจริงที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ผมต้องเผชิญหน้ากับกำแพงแห่งความไม่เชื่อ และความสงสัยจากวงการวิทยาศาสตร์และสาธารณชน ผมจัดงานแถลงข่าวเพื่อนำเสนอหลักฐานทั้งหมดที่เราค้นพบ ผมแสดงภาพถ่ายของวัตถุลึกลับในถ้ำ การวิเคราะห์พลังงานที่ลีน่าได้บันทึกไว้ และที่สำคัญที่สุดคือผมนำนกทองคำออกมาแสดงให้ทุกคนได้เห็น ผมอธิบายถึงความซับซ้อนของมัน เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าเกินกว่ายุคสมัย และความหมายของสัญลักษณ์ที่สลักอยู่บนตัวมัน ผมพยายามเชื่อมโยงทุกสิ่งเข้าด้วยกัน ตั้งแต่ตำนานโบราณ ปรากฏการณ์ลึกลับทั่วโลก ไปจนถึงการค้นพบของเราที่มาพุงกูเบ ปฏิกิริยาที่ผมได้รับกลับเป็นความไม่เชื่อ การเย้ยหยัน และการกล่าวหาว่าผมกำลังสร้างเรื่องหลอกลวง นักวิทยาศาสตร์หลายคน หัวเราะเยาะและกล่าวหาว่าผมกำลังทำลายชื่อเสียงของตัวเอง เพื่อนร่วมงานบางคนก็หันหลังให้ผม เพราะกลัวว่าจะได้รับผลกระทบจากแนวคิดที่บ้าคลั่งของผม สื่อมวลชนบางสำนัก พาดหัวข่าวในเชิงล้อเลียน และทำให้เรื่องราวเก่า องค์พวกความจริงนั้นยากลำบากกว่าที่คิดไว้มาก ผมต้องเผชิญหน้ากับการคุกคามจากบุคคลปริศนาที่พยายามจะขัดขวางการเผยแพร่ข้อมูลของเรา แต่ในความมืดมิดนั้น ผมก็ยังคงมีมาลิกและลีน่าที่ยืนหยัดเคียงข้างเรา พวกเขาเชื่อในสิ่งที่ผมเชื่อ และเราก็รู้ว่าเรากำลังต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การค้นหาความจริง แต่เป็นในการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ในการรับรู้ความจริงนั่นเอง แม้จะยากลำบากเพียงใด เราก็จะไม่ยอมแพ้ เพราะความจริงนั้นสมควรที่จะถูกเปิดเผย แม้จะเผชิญหน้ากับความไม่เชื่อและการต่อต้านอย่างหนัก แต่เราก็ไม่เคยยอมแพ้ เรายังคงทำงานอย่างหนัก รวบรวมหลักฐานเพิ่มเติม และพยายามนำเสนอข้อมูลของเราในรูปแบบที่เข้าใจง่ายขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่ง เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ดาวเทียมสำรวจอวกาศขององค์กรอิสระแห่งหนึ่งได้ตรวจพบสัญญาณที่แปลกประหลาดจากอวกาศ สัญญาณนั้นไม่ใช่สี ยันยานที่คุ้นเคยแต่เป็นรูปแบบที่ซับซ้อน ซึ่งลีน่าสามารถถอดรหัสได้ และสิ่งที่ถอดรหัสออกมานั้นทำให้โลกต้องตกตะลึง มันคือข้อความที่มีสัญลักษณ์คล้ายคลึงกับที่ปรากฏบนนกทองคำและบนวัตถุลึกลับที่มาพงกูเบ ข้อความนั้นไม่ได้ยาวนัก แต่ใจความสำคัญคือ เราไม่ได้อยู่เพียงลำพัง การค้นพบนี้เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้โลกต้องหันมา บ้านทำกับคนคนนี้บอกมาตลอดวงการวิทยาศาสตร์ เริ่มตรวจสอบข้อมูลของเราอย่างจริงจังมากขึ้น และในที่สุดพวกเขาก็ต้องยอมรับว่าหลักฐานของเรานั้นเป็นของจริง การแถลงข่าวครั้งใหม่ถูกจัดขึ้น คราวนี้ไม่ใช่แค่ผมที่ยืนอยู่บนเวที แต่มีศาสตราจารย์วูดมาลิก และลีน่ายืนเคียงข้างผมด้วย เรานำเสนอข้อมูลทั้งหมดอีกครั้ง พร้อมกัน ลักที่เต็มไปด้วยความไม่เชื่อถือ มีแต่ความเงียบงันและความตกตะลึง ผู้คนทั่วโลกต่างรับรู้ถึงความจริงที่ถูกซ่อนไว้มานานนับพันปี ความจริงที่ว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาล และอารยธรรมของเราอาจมีจุดกำเนิดที่เชื่อมโยงกับผู้มาเยือนจากดวงดาว การต่อสู้เพื่อความจริงของเราได้สิ้นสุดลงแล้ว และความยุติธรรมก็ได้ปรากฏขึ้น ความจริงได้ถูกเปิดเผยสู่สายตาชาวโลก นี่คือชัยชนะของความรู้ ชัยชนะของความกล้าหาญ และชัยชนะของมนุษยชาติที่พร้อมจะเปิดใจรับความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยจินตนาการไว้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ การเดินทางเพื่อทำความเข้าใจจักรวาลและตำแหน่งของเราในนั้น ผมหวังว่าเรื่องราวของมาพุงกูเบ และผู้มาเยือนจากดวงดาวในวันนี้ จะจุดประกายความสงสัย และความกระหายใคร่รู้ในตัวคุณทุกคน หากคุณชื่นชอบเรื่องราวลี้ลับ และวิทยาศาสตร์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่อง AlienWorkShopMystery ของเรานะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกการเปิดเผยความลับของจักรวาลในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ